ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ไปกับ Tutor Pan เรียนรู้ภาษาไทย กอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ ไก่ออกลูกเป็นไข่ ไก่ กบ กา กิน ขอไข่ ขอไข่ในล้าว ไข่ทรงกลมลี ไข่ ขา ขาว ขม สระอะ กระทะ พระ ตะกระ สระอา กา ม้า ลา สระอิ มะลิ กะทิ วินัย วรรณยุกต์ไทยมีสี่รูปห้าเสียง เสียงสามัญ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เครื่องหมายวรรคตอน จุลภาค มหัพภาค ไม้ยมก อัญประกาศ ดัชนี